คุณนำก็เตรียมตัวไปซ้อมครับแข่งพรุ่งนี้
ขณะนี้นักกีฬาจากหลายประเทศนะครับ กำลังรอรถอยู่นะฮะ เนื่องจากไม่มีรถที่จะไปสนามซ้อมแม้กระทั่งทีมเวียดนามเองก็ไม่มีรถนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะต้องดำเนินการยังไงฮะ นี่ก็บุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ยังตกรถอยู่ครับ ลาวสิไปใสครับ น้องๆลาวสิไปใสกันครับ อ๋อบ่มีรถบ่ครับ อ๋อนี่พี่กวยครับตกรถอยู่นะครับ พี่แอรอรถอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> โอ้ sorry นี่นะทั้งทีมเลยครับนี่ทีมพม่านะครับ So you have no bus? Oh, Myanmar also have no bus. Oh, Thailand have no bus. โอ้โห นี่นักกีฬานะครับ นั่งรออยู่ท่านอาจารย์วิทยาก็รอรถนะครับพี่แตง เอ้าสิงคโปร์ where are you going? Malaysia where you going? อ้าวเวียดนาม you have no bus. Oh my god. Hello.
เช้าวันนี้นะคะ ทีมนักกรีฑาทีมชาติไทยนะคะ ก็เดินทางมาถึงสนามซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่รอรถอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงค่ะ จะใช้เวลาซ้อมประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ นี้นะคะทางเราก็ได้อยู่กับ แม่ทัพนะคะผู้นำทีมนักกรีฑาทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันในกรีฑาซีเกมในครั้งนี้นะคะท่านโค้ชแฝดเล็กนะคะหรือท่านพลตำรวจตรีสุภวนัทอริยมงคลค่ะประธานผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทย จะขออนุญาตสอบถามท่านนะคะกรณี การรอรถบัสของนักกีฬาเมื่อเช้านะคะไม่ทราบว่าเป็นอุปสรรค ต่อทีมมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของฝ่ายจัดการแข่งขันของเวียดนาม อุปสรรคปัญหาคือเรามีซ้อมบ่ายจองรถไว้บ่าย 2:30 เราติดกันเนี่ยใกล้เที่ยง เพราะฉะนั้นมีผลกระทบต่อมื้อต่อไปการอยากได้พักผ่อนและซ้อมต่อ นะ เราก็มองแล้วว่าเรื่องแบบเนี้ย แค่กีฬาซีเกมยังจัดและยังมีอุปสรรคเนี่ยมันลำบาก
และสำหรับการวางแผนของทีมกรีฑาในวันต่อๆไปนะคะถ้ากรณีเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เรามีการเตรียมแผนสำรองไว้อย่างไรบ้างคะ
ขณะนี้ได้ประสานกับท่านผู้ช่วยทูตทหารบกท่านพลเอกดำรงให้หารถบัสขนาด 20 ที่นั่งมา1 คัน ระหว่างการแข่งขัน 4-5 วันเนี่ย
ค่ะ
ไอ้กลุ่มแรกๆที่เราหวัง ไปสู้เขาเนี่ย ต้องไม่ผิดพลาดเรื่องเวลา ให้ออกมาก่อนได้เลยนะถึงเวลาออกเพื่ออะไรเพื่อมาแล้วมีเวลาวอร์มเวลาพักที่เตรียมแข่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็ห่วงว่าถึงว่าแข่งเป็นแบบเนี้ยคงลำบากยิ่งกว่าเก่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณท่านมากเลยนะคะ
ครับครับ